สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ค่ะพี่ก้าวเหล่า
ครับ
Teen Style Idol ของเราจะพาน้องๆไปเสาะแสวงหาความรู้ที่ไหนพี่ก้าวรู้ไหมคะ
อืม ครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็นคณะที่เราไปดูกันมาเมื่อวานใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรายังอยู่กับพี่เมี่ยงคนเดิมที่คณะอุตสาหกรรมการเกษตร
ครับ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เพราะว่าอะไรพี่ก้าวเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่เมี่ยงก็อยู่
ครับ
วันนี้ก็ยังอยู่ชุดเดิมเลย
เออนั่นน่ะสิ
เชื่อว่าจะต้องมีอะไรน่าสนใจแน่ๆ
ใช่ครับ และสำหรับคณะนี้เนี่ยจะเป็นคณะที่ใช่ คณะที่ชอบ หรือว่าจะเป็นคณะที่ชิลๆของน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันละกันสำหรับตอนนี้เนี่ยไปพบกับช่วงนี้เลยกับช่วง
ค่ะ Open House on Air
ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Open House on Air กับผมพี่เมี่ยง พิธีกรสุดหล่อใจดีมีสไตล์มีสไตล์และมีหนวดคนเดิมครับ วันนี้นะฮะพี่เมี่ยงก็ยังอยู่กับพี่บาสคนเดิมครับ
ครับพี่บัตรอารมณ์ดีขี้เล่นหน้าใสไร้หนวดครับ
สสนิทกันเร็วนะฮะ วันนี้นะครับพวกเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ กับคณะอุตสาหกรรมเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ กับสาขาที่มีชื่อว่า
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
เย้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่บาส พาพี่เมี่ยงไปเลยดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
น้องๆตามมาเลยดีกว่าครับ ทางนี้ฮะ พี่บาสครับ เราก็เดินกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งหิวเฮ้ย เออบาสแล้วต่อไปเราจะไปห้องไหนกันครับ
โอ้ถ้าพี่เมี่ยงเหนื่อยและหิวขนาดนี้นะครับ
อืม
ผมขอแนะนำเลยครับห้องครัวระดับภัตตาคารไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่คณะนี้นี่มีห้องครัวด้วยเหรอครับ
มีครับ
น้องๆครับ เดี๋ยวพี่เมี่ยงจะโชว์ให้ดูครับว่า skill การทำอาหารของพี่เมี่ยงเนี่ยระดับเชฟห้าดาวขนาดไหน เดี๋ยวมาพิสูจน์กันเลยดีกว่าพี่บาสครับ พาไปเลย
ลุยแล้วพี่เมี่ยง
น้องๆครับ ตอนนี้นะครับพี่เมี่ยงกับพี่บาสเนี่ยก็มาอยู่กับอาจารย์เจ้าของห้องครัวแห่งนี้แล้วนะครับ อาจารย์ครับคำถามแรกเลยฮะน้องๆที่มาเรียนที่ห้องเรียนเนี้ยครับเขาจบไปแล้วเขาจะได้อะไรจากวิชานี้ครับ
แขนงวิชานี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่รักการทำอาหารแล้วก็ชื่นชอบการทำอาหารนะคะเขาจะได้
อืม
เรียนรู้เทคนิคการทำอาหารการเตรียมการประกอบอาหารการจัดเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะคะแล้วเขาก็ยังมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์เข้าไปซึ่งซึ่งเขาได้เรียนแล้วในตอนปีหนึ่งปีสองรวมอยู่ด้วยนะคะพอจบแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้วุฒิที่เป็นวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิต
อืมอืมครับ อืม อ๋อ คือนอกจากทำอาหารแล้วยังได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับ และตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ได้กลิ่นหอมมาก น้องๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับข้างหลังผม
อ๋อ วันนี้นะคะเราจะทำสองเมนูนะคะก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็
ครับผม
tomato provenco
อ้าว
ค่ะ
ของโปรดผมของโปรดผมมากอาจารย์ครับ ขออนุญาตไปช่วยน้องๆเขาทำได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ยังไม่สุกครับ <laughs> เอากลับลงไปนะฮะ เอาล่ะครับน้องๆหลังจากที่พี่เมี่ยงเนี่ยลวกเส้นจนสุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำก็คือการเอามาผัดรวมกันครับเดี๋ยวจะให้น้องอะไรเอ่ย
ชื่อตั๊กค่ะ
น้องตั๊กสาธิตให้พี่พี่พี่เมี่ยงแล้วก็น้องๆดูนะครับตั๊กเชิญเลยครับ ยากนะฮะการหยิบอาหารเนี่ยคือเราต้องมีความรู้ทางด้านอาหารพอสมควรนะถึงจะเลือกหยิบอาหารได้
ความชำนาญนะไม่ต้องช่างนะ
องค์ประกอบสุดท้ายนะฮะเปลือกไข่ไก่ครับ อ่าประมาณนี้ฮะ
ค่ะแต่ว่าเอาไข่ต้อง
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไข่เก็บไว้ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคาโบนาร่าฝีมือของเมี่ยงคนเดียวครับตอนนี้เราจะมาลองชิมดูว่ารสชาติที่เมี่ยงทำกับมือเนี่ยเป็นยังไง อืม
แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับพี่เมี่ยง
มาครับ
เห็นไหมน่ะไข่
อืมไข่ทำไม
อาจจะปนเปื้อนเชื้อซาโมเนลล่าได้นะครับ
อันนี้นะฮะอันนี้นะฮะคือเชื้อซาโมเนลล่านะฮะ ปวดท้องเลย รู้สึกปวดท้องมาก โอเคครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่เมี่ยงขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับปวดท้องมากเอาไข่ออกไปครับ
ก่อนที่เราจะจบปริญญาตรีนะครับในระดับชั้นปีสี่นะครับเราจะต้องทำปัญหาพิเศษซึ่งนักศึกษาปีสี่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีปัญหาพิเศษของตัวเองนะครับ
อ๋อเป็นเป็นปัญหาเพศไหนเป็นเรื่องแบบความรักอกหักอะไรอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเรื่องเกี่ยวกับด้านฟู้ดของเราเนี่ยครับ
อ๋อพูดง่ายๆคือเหมือนว่าเป็นโปรเจกต์งานสุดท้ายก่อนจบ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับอืมน่าสนใจมากครับน้องๆถ้าอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวพวกพี่ๆเนี่ยจะพาน้องๆไปฟังกันครับว่าพี่ๆปีสี่ที่เขาเรียนกันปีสุดท้ายเนี่ยโปรเจกต์เขาเนี่ยจะยากง่ายแค่ไหนฟังกันเลยครับ
ครับ
อันนี้คือตัวอย่างการแบบสอบถามนะคะ อย่างแรกนะคะ ก่อนก่อนที่ไปแบบสอบถาม เราต้องแนะนำแนะนำก่อนว่าเรามาทำอะไร จุดประสงค์ของเราคืออะไร และ topic ที่เราจะทำเนี่ยคืออะไรค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเมี่ยงอยากทราบว่า การเป็นนิสิตปีสี่ที่ต้องทำโปรเจกต์เกี่ยวกับปัญหาพิเศษอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
มีความสำคัญยังไงต่อตัวนิสิตครับ
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาทัศนคติของผู้บริโภคซึ่งวิชาทัศนคติของผู้บริโภคเนี่ยหรือ
อืม
consumer study เนี่ยนะคะมันอยู่ในวิชาพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อที่นักพัฒนาผลิตภัณฑ์ ซึ่ง food science ที่น้องจบออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนักพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ด้วยนะคะ จะต้องเข้าใจผู้บริโภคนะคะ หลังจากนั้นก็จะได้นำ concept ของผู้บริโภคเนี่ยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารต่อไป ให้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการรวมศาสตร์หลายๆอันเนี่ยเข้ามารวมเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งสำหรับตอนปีสี่เพื่อที่ว่านิสิตที่จบไปเนี่ย จะได้มีความรู้แล้วก็ออกไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโครงการปัญหาพิเศษโครงการที่สองของน้องๆปีสี่นะครับตอนนี้เนี่ยน้องๆปีสี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เรียกว่ากือโปะค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ของภาคใต้ค่ะ
คือโป๊ะ เป็นมันมันเป็นยังไงครับไอ้อันนี้
มันเป็นเหมือนคล้ายๆข้าวเกรียบปลาค่ะ เราก็จะเอาปลาเนี่ยมาผสมกับแป้งกับเกลือค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาไปเซตเจลในการต้มค่ะ แล้วก็สามารถเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปทอดแล้วก็รับประทานเป็นอาหารว่างได้ค่ะ
อืม ครับ เออแล้วทีนี้สงสัยว่าแล้วพอมันเป็นอาหารอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาพิเศษยังไงทำไมเราถึงเลือกมาทำมันเป็นโปรเจกต์ครับ
ค่ะก็โปรเจกต์ของพวกเรานะคะก็คือการนำผลิตภัณฑ์กือโป๊ะเนี่ยมาพัฒนากระบวนการผลิตค่ะ
อืม
โดยนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาต่อยอดค่ะ
อืม
ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพคงที่แล้วก็สามารถนำไปผลิตในอุตสาหกรรมได้ค่ะ
ก็คือต้องทอดแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิที่
อ่านี่นะฮะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เท่าไหร่
องศาเป็นเวลา ห้า นาทีนะคะ
อืมเสียงนี่กรอบน่ากินมากเลยนะฮะน้องๆต่อไปเราก็จะมาลองชิมกันดูนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอืม กรอบมากเลยนะเนี่ย อือหือ กินแล้วรู้เลยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
ร้อนร้อนร้อนครับ อืม แต่ แต่อร่อยครับรสชาติมาแล้ว
กรอบอร่อยจริงๆครับ
ไอ้นี่จับเป็นไงไม่ร้อนเลยเนี่ย
ไม่ร้อนครับ
น้องๆครับตลอดสองวันที่ผ่านมานะครับพี่เมี่ยงเนี่ยก็ได้พาน้องๆเนี่ยไปชมส่วนต่างๆมากมายของคณะอุตสาหกรรมเกษตรสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะครับ คำถามที่พี่อยากจะถามพี่ฝ้ายนะครับก็คือว่าพี่ฝ้ายครับ เราเรียนที่นี่อย่างเงี้ยจบไปเนี่ยเราจะมีโอกาสประกอบอาชีพทางด้านไหนครับ
ค่ะคณะอุตสาหกรรมเกษตรที่ลาดกระบังเนี่ยนะคะ เราเน้นทางด้านการปฏิบัติค่ะ แล้วก็เราก็ยังมีการเรียนการสอนนะคะ ที่เน้นในเรื่องของเกี่ยวกับอาหารนะคะอย่างเช่น
อ่าครับ
ผักผลไม้นมนะคะ เนื้อสัตว์อาจจะเป็นสัตว์ปีกสัตว์น้ำนะคะแล้วก็มีการเรียนการสอนที่ครบมากๆเลยค่ะ
อืม
ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปทำงานนะคะ ในอุตสาหกรรมอาหารได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ อาชีพที่เราจะไปทำเนี่ยก็อาทิเช่นเกี่ยวกับฝ่ายผลิตนะคะ ฝ่ายควบคุมคุณภาพ ฝ่ายเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารนะคะ หรือว่าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์เราก็สามารถทำได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่เมฆเนี่ยอยากให้พี่บาสพูดอะไรถึงน้องๆที่กำลังสอบ admission เพื่อที่จะเข้าคณะนี้อยู่ครับ
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่มีความสนใจในด้านอาหารนะครับและก็ยังมีความรักในด้านวิทยาศาสตร์นะครับพี่บัสขอแนะนำเลยครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับเพราะว่า อุตสาหกรรมอาหารในประเทศไทยเนี่ยยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องพี่มั่นใจว่าตลาดแรงงานยังคงตอบรับเราอยู่เสมอครับขอบคุณครับ
อืมครับก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนนะครับพี่ฝ้ายแล้วก็พี่บาสครับขอบคุณมากครับ ก็ได้หมดลงแล้วนะครับสำหรับช่วง Openhouse Onair สำหรับวันนี้นะครับส่วนครั้งหน้าเนี่ยพี่เมี่ยงจะพาน้องๆไปที่คณะอะไรมหาวิทยาลัยอะไรไปติดตามพี่เมี่ยงได้ในครั้งหน้าครับ
พักสักครู่แล้วไปหยิบสมุดเลคเชอร์วิชาชีววิทยามารออาจารย์อุ้ยกันเลยนะครับ